เคได้แล้ว
อะไรขึ้นมาไม่รู้
อ่าได้แล้ว
อย่าขึ้นตรงเนี้ย
จะขึ้นไปทำไมล่ะ
มันเป็นห้องอะไรอ่ะ
ไม่มี
นั่นเป็นรูอ่ะ
มันก็เป็นรูใส่ไฟไง
คบเพลิงไม่ใช่เหรอ
เออแล้วแต่มึงอย่าทุบกระจกนะ เพิ่มแล้วเนี่ยลองตีไฟดิ
บอกว่าคบเพลิง
เออมึงตีดิ เออแค่นั้นแหละ
ไฟดับเลย แหมจะคบเพลิงไปเล่นบ้านละ
มันปิดไฟไม่ได้อ๋อเปิดตัว อ๋อไอแมนหายแก
ถือคบเพลิงมาเล่นแล้ว
เล่นบนบ้านนะจะต่อเติมบ้านหรือเปล่า ไม่รู้จะทำอะไรต่อ
รู้จักนักวิ่งคบเพลิงป่ะ
เออ
นี่นักวิ่งคบเพลิง ออกไปหาแกะดีกว่า
คงเจอ
เฮ้ย ออกมานอกบ้าน
กูกำลังจะทำอะไรวะ โอ้จะทำบันได มึงเข้าบ้านเป็นไหมเนี่ย
เออ
มึงกดปุ่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียก
เดี๋ยวค่อยเรียกเลยนะ
เฮ้ย เจอไอ้แบบนี้อีกแล้ว มันคืออะไรเนี่ย
ไอ้ตรงนี้แม่งบั๊กว่ะ เซ็งบั๊กหรือเกินเขตวะ ปล่อยแม่ง
คุณกิ้งครับผมเจอพลังงานบางอย่าง
เออเรื่องมึงเหอะ เข้าบ้านแล้ว อ๋อ
เฮ้ย เจอกล่อง
ตอนนี้มีผมคนเดียวแล้วนี่
ผมเจอพลังงานบางอย่างอยู่แถวนี้
เออกูจะทำอะไรวะลืม
เอาอาหารให้กู
ฮะ
เอาอาหารให้กู
มาหาดิ
หินแตกยาก เฮ้ยเจอคบเพลิงอีกแล้ว แตก
เข้ามาในบ้านเช
เดี๋ยว เล่นคบเพลิงอยู่
มันไม่มีเรื่องจริงใช่ไหมนะ
ก็คุณไม่ยอมส่งให้ผมเล่นแล้วผมจะเล่นอะไร
อะไรนะ
ไม่ยอมส่งของมาให้เล่นอะแล้วจะเล่นอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าว หลงทางแล้วไงล่ะ
อะไร
ครับผมจะเจอไหม
ก็เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
OMG
เอ้ยอย่าเพิ่งไปนะมึงมึงเดี๋ยวมึงกลับไม่ได้มึง
ไปไหน
อย่าเพิ่ง slash home นะมึง
ทับไม่ใช่เหรอ
เออมึงอย่าเพิ่งพิมพ์นะมึง มึงเข้าไป
ยิงไปแล้ว
อ้าว
ยังไม่ได้กด enter
ลบลบลบ
ลบไปแล้ว
มึงหาเรื่อง <laughs> มึงหาเรื่องไง
ทำไมอ่ะ
เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อน
ไปเจอบ้านหลังเดิมอีกอ่ะ
หลังไมค์ไหมพี่
เอาจริงๆเจอบ้านหลังเดิมเนี่ย
หลังไหน
หลังที่มันมี เลี้ยวขาวไปหมด
บ้านเอฟ
เหรอ
เออ
จมน้ำอ๋อ
มึงไปไหนเนี่ยมึง
ลงน้ำไม่ได้โอ้
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงประตู
ประตูไหนวะ
ไม่มองก็จะเห็นไหมล่ะ
มึงอยู่ประตูไหน
เดี๋ยวจะวิ่งไปหา
มึงอยู่คนละบ้านแหละ
อ้าวตกอีกอ่ะ ก็ไม่บอกให้ครับ TP ไป
ทีพีหายหรอ กูไม่ใช่มิน
ชื่ออะไรวะ
เหมือนต้องซื้อ VAT หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะ ปิดไฟปิดไฟมืดแล้วนอนนอน
ไม่ไหวเลย R O
อยู่ไหนวะ
C K TP ไม่ได้ซะด้วยสิ
มึงอยู่ไหน
อยู่ในหลุมดักคิปเปอร์
ไหนวะโอ้เห็นละกูเห็นละ ไปไปเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้าน
โอ้
ประตูมีอ้าว ผิดทาง
แหมเจอทราย
ประตูอยู่ไหนวะ อยู่นี่ไงประตู
ปึ๊บ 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 อ่ะ
ไปเนี่ย มันก็กระโดดขึ้นทรายดิครับเออเอาไปไหนนะเอา
เอาประตูดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ออกไป
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นกันนะ
เขียนป้ายไว้มันคือประตู
โอ้มีแต่มือไม่รู้อะ
อยู่ไหนอะ
ยัง ยังยัง โอ้โหกูพามันเข้าบ้านแต่เช้าเลยเนี่ยเฮ้ยเร็วเข้ามา
กี่โมงอะ
ไม่รู้เว้ย ยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก
เข้าบ้านยังไง
มานี่
คือว่าเข้าบ้านไปแล้ว
โอ้
นี่คือการเดินป่า
มานี่มานี่มานี่ ยัง
เฮ้ย ของใครเนี่ย
มึงดื้ออะไรเนี่ย
เปิดประตูหน่อย
เดี๋ยวกดดิ กดปุ่มดิ แค่นั้นแหละเดินเข้ามาเอากดแล้วเดินเข้ามาดิครับ
อ้าว ไม่ปิดแล้วเนี่ย
เดิน <laughs> ไม่เดินเข้ามา
ให้ปิดประตู
เออแล้วก็พิมพ์ตามผมครับ ไม่ต้องเอาจุดนะ อะไรเนี่ย
ไม่รู้
พิมพ์ดิเอ้ามึงพิมพ์มึงเนี่ย
Home set พิมพ์ set home ไปมันขึ้น home set ด้วย โคตรมั่วเลยว่ะ
เออแค่แหละมึงก็ slash set home ได้เอ้ย slash home ได้ละ ด่วน ลอง slash home ดิเผื่อจะไปเกิด spawn
อ้าว
ไปไหนอะ
เขียนผิดนี่หว่า
อ้าว คุณต้องไปแล้วจะได้ไม่ต้องไปรับ เอางง อ้าวว่าเลยไง ยังอยู่ยังอยู่
ทำบ้านใต้ดินดีกว่า
ไม่มีทำใช่ไหมเนี่ย เนี่ยถ้าจะทำเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยจะทำมาเนี่ย
ไหน
มึงเห็นนี่ไหมมึงเห็นนี่ไหม
ตาย
ไป
ปิดไว้ปิดไว้
อ้าว
เฮ้ย อ้าวลงไหนเนี่ย
มันก็ลงเลย
เดินไม่ได้อะ
มึงนอนไม่เป็นใช่ไหม
เฮ้ย
กดชิปแล้วก็กดไอ้ลูกเลื่อนปุ่มกลาง
อ้าว
มึงกด Q
คบเพลิงลงอย่างเงี้ย
มึงกด Q ทำไม กดชิปแล้วลูกเลื่อนปุ่มกลางเป็นไหม มันจะเป็นแบบนั้น
เฮ้ยไม่เป็นอ่ะ
อ่า
อืม
โอ้มึงทุบอย่างนี้
จบข่าวในพระราชสำนักเลย
มึงเอามุกนี้ไปเล่นไกลไป กูขังมึงละ
ประตูอะอยากได้ประตู
มึงทำเองดิ
ทำไงล่ะ
เออเดี๋ยวทำให้ก็ได้
โยนมา จะทำประตู ของข้าคุณดี
มึงทำทำไม
ยุ่งนะ
มึงทุบอะไรอีกวะน่ะ อ๋อ
ที่วางประตูไง
อ๋อโอเคโอเค
อยากได้บอกเนี่ย
กูเสีย
แจ็ค
กูว่ากูเสียเวลามึงเยอะเลยนะ อุ้ยไม่เป็นไรเราเล่นยาว <laughs> เราจะตัดคลิป เอาไป โชคดีไม่มีหนี้บาย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เว้ยกดนี่ไง
ไม่รู้ว่าทำอะไรต่อข้างบนขี้เกียจทำแม่งใหญ่
เดี๋ยวจะสร้างบ้านหลบคุณบีไว้เดี๋ยวคุณบีเดินมา จะมาตอนไหนอีกอะ
ไม่รู้อะ
ปล่อยเขา
มึงก็ปิดตรงนี้ไว้ดิหาอะไรปิดไว้ก็ได้
หลุดเลย
อ่าฮะ
หลุดเลย
เออ
ทุบแค่นี้มันไส้เตะออกระบบเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวกูกำลังหาอะไรวะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้าใหม่
อ๋อเซอร์แมน left the game ไม่เข้าใจว่ากูกำลังหาอะไร โอ้ กูเลยหนักแล้วนะ
แค่นี้เหรอ
เออ อ๋อ โหเห็นไฟหน้าบ้านแล้วรู้เลยนะ ไฟหน้าบ้านช่วยชีวิตเอ้ยช่วยปลุกให้เรารู้ว่าเราต้องการสิ่งใด
ถ้าไม่พอใจก็ไม่ ได้เราก็ไม่อย่างนั้น
อ้าว อ๋อเขา บล็อกไว้ โอ้
ให้ตายเถอะ เฮ้ย
อันนี้แปะไว้ก่อนโอเคใช้ได้อยู่
ขี้เกียจทำหรอกจริง
ฮะ
ขี้เกียจทำหรอกจริง
ทำอะไรนะ
ฮะ
ขี้เกียจทำอะไรนะ
ทำหลอกจริง
โอ้ แล้วจะหาทำไม แล้วจะหาทำไม
เฮ้ยมันร่วง
อย่ากดคิวเดี๋ยวครับมันจะร่วง
วิ่งเข้ามาเมื่อกี้แหละ
อ๋อ เฮ้ยแร่
เฮ้ยมาแล้ว
เสร็จแล้วครับ ไปเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าเข้ามาเลย
เออ
เดี๋ยวเสร็จ
ไม่เข้าก็ได้ โอ้มึงเอาดาบทุบมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยรู้อะไร โอ้
ไม่ได้ดิ
เฮ้ยรูลับรูลับแมนรูลับรูลับรูลับ
ไป ลูก
แมนเก็บข้าวดิแมนลงมาเก็บข้าวดิ มึงรวยเลยนะมึง
เกี่ยวข้าว
มานี่ลงมานี่ ยัง
ทาง
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง ไปเก็บข้าว
ไม่ได้เกี่ยวหรอก
ใช้มือดิมือดิ
ก็
มือมือ มือ
แป๊บนึงไปก่อนเลย
เล่นซ่อนแอบด้วย อย่างนี้เจ้าหาข้าไม่เจอแล้ว
ไม่หนักหรือเปล่า
เอ้า มึงทุบใบบัวมา มึงทุบใบบัวออกไปอะ
มากข้าว
เมื่อกี้เหมือนเห็นใบบัวนั่นไงว่าละ เอ้ยเดี๋ยวไปเอากล่องเก็บข้าวมาให้แมนสักครู่
เอารถอันนี้หว่าไม่เกี่ยวข้าว
ไม่มีเว้ย